ซึ่งทางด้านแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะได้สั่งคุมเข้มเขตเศรษฐกิจและก็แนวชายแดนค่ะหลังคนร้ายมีการลอบวางเพลิงโรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่อำเภอแวงจังหวัดนราธิวาสค่ะ หลังเกิดเหตุลอบวางเพลิงภายในโรงงานไฟฟ้าชีวมวลบริษัท Pride of Wood Green Energy จำกัดเทตำบลกายุคละอำเภอแวงจังหวัดนราค่ะและวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงประมาณ สิบถึงสิบห้า คนได้ลอบเข้ามาจากทางด้านหลังโรงงานฝั่งแม่น้ำสุไหงโกลกนะแล้วก็ใช้อาวุธปืนนี่แหละจี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนจะจุดไฟเผาทรัพย์สินภายในโรงงานจนได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะโดยความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยประกอบด้วยรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันรถแบ็คโฮหนึ่งคันแล้วก็รถแทรกเตอร์อีกสองคันถูกเพลิงไหม้เสียหายค่ะขณะที่ตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบปั้นน้ำหล่อเย็นของโรงงานก็ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดค่ะก็เลยส่งผลให้โรงงานเนี่ยต้องหยุดดำเนินงานชั่วคราวพันพือมารื้อค่ะเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
ทั้งนี้นะคะภายหลังเกิดเหตุค่ะพลโทไพศาล นุสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายค่ะพร้อมกับเรียกประชุมหน่วยความมั่นคงในพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าการสืบสวนและก็วางแนวทางการรักษาความปลอดภัยเชิงรุกพร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยนะคะเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงงานพลังงานสถานีไฟฟ้าระบบน้ำประปารวมไปถึงเส้นทางคมนาคมหลักพร้อมจัดกำลังลาดตระเวนทางพื้นที่ชั้นในชั้นนอกเขตเศรษฐกิจและก็ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้เน้นย้ำความร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและก็ประชาชนค่ะให้ช่วยกันสอดส่องสิ่งผิดปกติหากพบเบาะแสหรือว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามผู้ก่อเหตุนะก็สามารถแจ้งสายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เก้านะคะหรือว่าสายด่วนความมั่นคงหนึ่ง สาม สี่ หนึ่งค่ะทางนี้ค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนถึงความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุในการสร้างความไม่สงบในพื้นที่เศรษฐกิจนะก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนน้องด้า
ค่ะ
ในการเฝ้าระวังและก็รวมกันปกป้องความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงทรัพย์สินในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นั่นเองนะคะ